เข้ามาอยู่ในสนามแล้วค่ะนี่นักกีฬาก็เริ่มลงมาซ้อมกันแล้วเนี่ยค่ะ ด้านหลังตูนเลบรอน นี่เลบรอนแบบส่งจุ๊บไปด้วยค่ะเขินสุดๆเลยค่ะดีใจ
ถ้านี่คือฝันของคุณ ฝันเป็นจริงได้ที่นี่ค่ะ ทัวร์ดูบาส ยี่สิบสาม Mania ที่เดียวในประเทศไทยที่จะเติมเต็มความฝันของแฟนบาสอย่างแท้จริง เปิดให้จองแล้วนะคะ Ultimate West San Francisco แอล เอ Chase Center Crypto dot com และ Intuit Dome Ultimate East Boston Philadelphia New York ที ดี Garden Wells Fargo และ Madison Square Garden ทั้งสองทริปแฟนๆ จะได้ชมซ้อมขอบสนาม Ultimate West ดูบาสได้มากถึง สี่ คู่ ที่สุดของแฟนบาสจะได้ดู Warriors เจอกับ Lakers ด้วย Ultimate East ก็ได้ชมทีมระดับแชมป์ อย่ารอช้าค่ะ รับจำนวนจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันไม่ได้ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เรากลับเข้ามาสู่ซีรีส์หน้าตาของผู้เล่น ห้า ตัวจริงนะคะ แล้วก็ทัพสำรองค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Southwest Division นะคะ เป็นที่น่าสนใจเหลือเกินค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ New Orleans Pelicans กันก่อนเลยค่ะมิเน่ที่กำลังพยายามเดินหน้ามองหาอนาคตของทีมต่อไปนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลนี้พวกเขาตกลงสัญญาเก็บตัว Herb Jones ค่ะ ได้ Jordan Poole กับ Saddiq Bey จากการเทรดนะคะ แล้วก็ได้ Kevon Looney จาก Free Agent พวกเขาเสีย ซี เจ McCollum ค่ะ Kelly Olynyk จากการเทรด แล้วก็ Bruce Brown จาก Free Agent ไป Denver Nuggets เป็นยังไงบ้างคะ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้อ่ะ
คิดว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ New Orleans Pelicans น่าจะดีขึ้น แต่ดีขึ้นแบบไม่ได้มีลุ้นใดๆอะไรมากมายนะครับ เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกของพวกเขากันก่อนเลยนะครับ backcourt คู่การ์ดก็น่าจะเป็นจอร์แดนพูลกับเทรย์เมอร์ฟี่ระหว่างรอเดชอนเต้เมอร์เร่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ frontcourt สอง forward ก็คือเฮิร์บโจนส์กับไซออนวิลเลียมสันเซนเตอร์ก็แน่นอนอีฟมิสซี่ทัพสำรองคือเจอร์มายเฟียส rookie draft อันดับ เจ็ด โอเซอัลราโด จอร์แดนฮอปกินซิดดิกเบย์คาวอนลูนี่ เดริกควีน rookie เซนเตอร์ draft อันดับที่ สิบสาม ที่ตอนนี้ต้องไปผ่าตัดเอ็นข้อมือซ้ายนะครับ อาจจะพลาดในช่วงต้นฤดูกาล แล้วก็ไมกาพิฟฟี่ rookie draft รอบ สอง อันดับที่ สี่สิบ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังเหลือเกิน พวกเขาชนะได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด เกมเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยสามารถชนะได้ถึง สี่สิบเก้า เกม แล้วก็เข้าสู่เพลย์ออฟได้สำเร็จ หลักๆ แล้วเป็นเพราะว่าตัวหลักของพวกเขาบาดเจ็บนะครับ นั่นก็คือไซออนวิลเลียมสันที่สามารถลงสนามได้เพียงแค่ สามสิบ เกมเท่านั้นเอง เดชอนเต้เมอร์เรย์ก็ สามสิบเอ็ด เกม และที่หนักมากที่สุดก็คือแบรนดอนอินแกรมนะครับลงได้เพียงแค่
อืม ค่ะ
สิบแปด เกมเท่านั้นเอง และในท้ายที่สุดทางทีมก็มีการเทรดแบรนดอนอินแกรมนะครับในช่วงเส้นตายการเทรด
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการปรับเปลี่ยนผู้เล่นของ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นั่นแหละ
ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคะพวกเขาก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างดีค่ะ เริ่มจากฝ่ายบริหารนะคะ เอาตัวโจดูมาค่ะ มาเป็นประธานฝ่ายบาสแทนเดวิดกริฟฟินนะคะ แล้วก็ลุยการ draft ค่ะ แล้วก็หาตัวผู้เล่นใหม่เลยค่ะเอมิเน่
ใช่ครับหลักๆแล้วนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้พวกเขามีการเทรด ซี เจ แมคคอลัม แล้วก็เอาจอร์แดนพูลเข้ามาร่วมทีม ซึ่งส่วนตัวมองว่าจอร์แดนพูลน่าจะมาเป็น option สอง ในการทำแต้มหลักนะครับให้กับไซออนวิลเลียมสันแม้ว่าจอร์แดนพูลในช่วงที่อยู่กับวอชิงตันวิซ a ร์จะโดนสื่อโดนแฟนๆจับตาดูแล้วก็มีเสียงวิจารณ์มากค่อนข้างเยอะแต่ว่าผลงานในภาพรวมของตัวเขามันไม่ได้แย่จนรับไม่ได้ขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วผลงานของจอร์แดนพูลเนี่ยดูดีกว่าคาคูสมาด้วยซ้ำไปมาไปกว่านั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาจอร์แดนพูลยิงสามคะแนน สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดีที่สุดในชีวิตด้วยถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บและทำผลงานเหมือนตอนที่เขาเสริมงานให้กับ Golden State Warriors คว้าแชมป์ได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่า New Orleans Pelicans ได้ของดีครับ
อืม
แล้วก็สดกว่า ซี เจ McCollum เยอะ และทางทีมก็ยังมีการได้คาวอนลูนี่เข้ามาเสริมในส่วนของเซนเตอร์ทัพสำรองนะครับ ได้ร่วมกับเดริกควีน rookie ที่ทางทีมเนี่ยยอมเสียสิทธิ์ draft นะครับในการขยับแล้วก็ไปเอา
อืม
rookie คนนี้เข้ามาร่วมทีม เขาจะมีผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่ทั้งหมดทั้งปวงสำหรับ New Orleans Pelicans แล้วจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของไซออนวิลเลียมสันเนี่ยแหละครับคล้ายๆกับ
อืม
Sixers จากโจเอลเอมบีดดังนั้นเรามารอดู
ค่ะ
New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันครับ
สำหรับไซออนเนี่ยแฟนๆก็รอลุ้นมาตลอดเลยนะคะเอมิเน่ก็ต้องยังคงต้องลุ้นต่อไปค่ะคิดเหมือนเอมิเน่เลยนะคะคงจะต้องรอให้เดชอนเต้มอเร่ค่ะกลับมาครบๆก่อนนิวออร์ลีนเพลิแกนถึงจะมีหวังมากขึ้นค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะก็ยังคงต้องเหนื่อยต่อไปนะคะไม่น่าชนะเกิน สามสิบห้า เกมเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าทางฝั่งตะวันตกนี่คือโหดมากๆเลยทีนี้เราขยับไปทีมต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือ
อืม
Memphis Grizzlies นะคะในช่วงปิดฤดูกาลค่ะพวกเขาต่อสัญญาเก็บตัวเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ซันเตียเดลมาแคมสเปนเซอร์ตกลงสัญญา free agent อย่างไทเจโรมจอร์จแรนเดลและก็เทรดได้ตัว เค ซี พี มา พวกเขาเสียเดสมอนด์เบน เจฮัฟจากการเทรด แล้วก็ลุคเคนนาจาก free agent ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เมมฟิสกริซลี่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้อ่ะ
ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างเหนื่อยสำหรับพวกเขาเลยนะครับ มาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกกันสักหน่อยนะครับสำหรับ backcourt คู่การ์ดเมื่อไม่มีเดสมอนด์เบนแล้วก็น่าจะเป็นจามอแรนกับ เค ซีพี
อืม
ส่วน frontcourt คู่ forward ก็เป็นเจเรนเวลกับ Triple J ครับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์เซนเตอร์ก็แน่นอนแซกอีดีทัพสำรองคือไทโจโรมเซนดริกคาร์เวิร์ด rookie draft อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับวินส์วิลเลียมสันติอเดลมาแบรนดอนคลาร์กจีจีแจ็กสันจ็อกแลนเดลแล้วก็แคมสเปนเซอร์การที่ทางทีมเมมฟิสกิซี่เลือกเดินทางแบบนี้นะครับก็ชัดเจนว่าพวกเขามีตัวเป้าหลัก
อืม
สอง คนก็คือจามอแรนกับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์การขาดเดสมอนด์เปนไปในฤดูกาลที่จะถึงนี้น่าจะมีผลพอสมควรเลยแหละครับก็ต้องภาวนาให้ทั้งจามอแรนแล้วก็จาเรนแจ็กสันจูเนียร์มีผลงานที่ดีมีสภาพร่างกายที่ดีสามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเมมฟิสกิซี่ก็ยังคงพอมีกำลังในการต่อสู้กับทุกทีมในฝั่งตะวันตกมากไปกว่านั้นพวกเขาต้องภาวนานะครับให้แซกอีดี้รวมไปถึงเจเลนเวลแล้วก็จีจีแจ็กสันอะไรพวกนี้ในกลุ่มนักกีฬาเหล่านี้จะต้องมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆคือการได้ตัวไทโจโรมเข้ามาร่วมทีมนะครับในส่วนของ
อืม อืม
backup point guard ทัพสำรอง เพราะว่าไทโจโรมเนี่ยเพิ่งผ่านฤดูกาลที่ดีมากๆเลยในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองกับ Cleveland Cavaliers การที่ได้ไทโจโรมแบบนี้เข้ามาช่วยเสริมในส่วนของจามอแรนนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการบาดเจ็บปัญหาเรื่องพฤติกรรมหรือว่าปัญหาการฟาวล์ใดๆก็แล้วแต่ไทโจโรมถือว่าเป็นนักกีฬาที่เชื่อมือได้อีกคนหนึ่งพอพูดถึงเมมฟิสหลายต่อหลายครั้งนะครับรู้สึกเสียดายจริงๆแล้วทีมของพวกเขาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เหมือนเป็น โอ เค ซี ก่อนที่จะมี โอ เค ซี ในปัจจุบันตอนนี้
จริง จริงเลยค่ะ
พวกเขาควรจะขึ้นไปอยู่ในจุดที่ โอ เค ซี สามารถทำได้ แต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้น ก็ต้องมาเกลาทีมกันใหม่แบบนี้เนี่ยแหละครับ
เห็นภาพอย่างที่แอดมินเอพูดเลยจริงๆนะคะ ก็ยังคงต้องเดินหน้าหาความเหมาะสม หาความลงตัวกันต่อไปค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ
อืม
ตูนคิดว่าดูแล้วน่าจะต้องตะกุกตะกักค่ะแอดมินเอน่าจะชนะไม่ได้เท่ากับฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาชนะ สี่สิบแปด เกมนะคะ ฤดูกาลนี้ค่ะ ตูนก็ว่าไม่น่าถึง สี่สิบห้า เกมค่ะ น่าจะเป็นทีมที่ลุ้น play in นี่ก็ที่สุดแล้วจริงๆค่ะ ทีนี้เราขยับไปที่ สาม ทีมสุดท้ายนะคะ ทั้ง สาม ทีมค่ะล้วนแล้วแต่อยู่ในรัฐเท็กซัสกันหมดเลยนะคะ เริ่มกันที่ Dallas Mavericks ก่อนเลยค่ะ ในช่วงปิดฤดูกาลนะคะ นอกจากที่พวกเขาจะได้ draft อันดับหนึ่งนั่นก็คือ Cooper Flagg แล้วค่ะ พวกเขาต่อสัญญากับ Dante Exum ค่ะ Kyrie Irving พี เจ Washington ตกลงสัญญากับ D'Angelo Russell และก็เสีย Spencer Dinwiddie จาก Free Agent ไปอยู่ Hornets นะคะ waive สัญญา O-Max Prosper เป็นยังไงบ้างคะมิเน่ Dallas Mavericks ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ดูแล้วจะไปถึงฝันเขาบ้างไหมคะ
คือในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีลุ้นมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ในฤดูกาลถัดไปนู้นเนี่ยนะ
อือฮะ
อันนี้เนี่ยดัลลัสน่ากลัวจริงๆ เรามาดูผู้เล่นห้าตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่backcourt คู่การ์ดเป็นดีแอนเจโร รัสเซลไปก่อนจังหวะไครีเออร์วิงจะพร้อมกลับมา คู่กับเคลย์ทอมสัน frontcourt คู่ forward ก็จัดไปครับคูเปอร์แฟลก rookie draft อันดับหนึ่งกับแอนโทนีเดวิสเซนเตอร์ก็เดริกไลฟ์ลี the second แน่นอน ทัพสำรองคือดันเต้เอ็กซัมแม็กคริสตี้นาจีมาเชลพีเจวอชิงตันแดเนียลกาฟเฟิร์ดแบรนดอนวิลเลียมเคเลบมาตินจาเดนฮาร์ดีและก็ดไวท์พาวเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเพื่อนๆแฟนบาสหลายต่อหลายคนคาดหวังกับผลงานของ
อืม โอ้โห
Dallas Mavericks เหลือเกิน แต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังคงมองนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้มันยังไม่ใช่เวลาของพวกเขาจริงๆ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องรอไครีเออร์วิงครับหัวหน้าเผ่าของแฟนบาสชาวไทยของพวกเราเนี่ยกลับมาเต็มๆก่อน
อืม
ตามข่าวคือเขาอาจจะกลับมาได้หลังจาก All Star ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าฟอร์มจะกลับมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
จุดนี้น่าสนใจต้องติดตามไปด้วยกันนะครับ และแอนโทนีเดวิสครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้มีการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณตานะครับ
ค่ะ
ตามข่าวยังไม่แน่ใจว่าเปิดฤดูกาลเขาจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตามข่าวด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่น่ากังวลเหลือเกินสำหรับดัลลัสในช่วงนี้นะครับนั่นคือการป้องกันวงนอกครับ การที่ได้ดีแองเจโรรัสเซลเข้ามาหรือว่าจะเป็นเคลย์ทอมสันในเวลานี้ การป้องกันวงนอก สาม คะแนนของพวกเขาน่าจะอ่อนยวบลงไปเพราะดีแองเจโรรัสเซลก็ไม่ใช่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการเล่นเกมรับวงนอกนะครับแต่การยิง
อืม ค่ะ
สาม คะแนนเนี่ยวันไหนมาก็มาสุดๆเลย วันไหนที่ไม่มาจุดนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าการที่เขามาเล่นร่วมกับทาง Dallas Mavericks ที่มีเจสันคิดเป็นหัวหน้าโค้ชจะใช้งาน D'Angelo Russell ดีแค่ไหน เคลย์ทอมสันในเวลานี้การเล่นเกมรับวงนอกไม่ใช่จุดเด่นของตัวเขาอีกต่อไปแล้วนะครับ แตกต่างกับช่วงตอนที่อยู่กับ
อืม
Golden State Warrior ช่วง peak ๆและนี่เรายังไม่ได้พูดถึงการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของ D'Angelo Russell ด้วยดังนั้นสิ่งที่แฟนๆ Dallas Mavericks ควรจะคาดหวังในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือฟอร์มของ
อืม
Cooper Flagg เนี่ยแหละคูเปอร์แฟลกจะมีผลงานเป็นยังไงพรสวรรค์สูงส่งจริงแค่ไหน ทุกคนที่พูดถึงคูเปอร์แฟลกนี่คือชื่นชมสรรเสริญกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เขาจะทำได้อย่างที่คาดหวังหรือเปล่า อันนี้เนี่ยแหละครับน่าสนใจที่สุดผลงานของคูเปอร์แฟลกจะลงตัวกับผลงานการเล่นผู้เล่นของ
อือ
Dallas Mavericks ทุกคนแค่ไหน ในท้ายที่สุดพวกเขาจะผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟหรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่สำคัญเท่ากับผลงานของคูเปอร์แฟลกและก็การกลับมาของไครีเออร์วิงแล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีในฤดูกาลนู่นครับ อันนี้เนี่ยแหละมันจริง
สำหรับ Dallas Mavericks นะคะมิเน่ตูนคิดว่า frontcourt ของเขาเนี่ยคือแน่นมาก ๆ และที่เหลือก็คือ
ๆใช่
backcourt ค่ะเพื่อนๆรอไครีเออร์วิงอีกสักนิดนึงนะคะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะตูนคิดว่าเขาก็น่าจะชนะพอๆกับฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เกม ลุ้น play in ค่ะ เบียดเข้า play off ได้เนี่ย ถ้าทำได้ก็ถือว่าเด็ดแล้วจริงๆค่ะ ทีนี้เราขยับไปดูทีมต่อไปนะคะ นั่นก็คือ San Antonio Spurs ค่ะ ที่มิเน่บอกว่าจะมีแต่ขึ้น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 จะเข้า play off แบบรัวๆเลย ในช่วงปิดฤดูกาลพวกเขาต่อสัญญาเก็บตัวจอร์แดนแมคลาฟลินค่ะเดียรอน fox ไว้กับทีมยาวๆเลยนะคะ เล่นคู่กับเวมบี้ได้ตัวเคลลี่โอลินิกจากการเทรด ลุคคอนเนตกับลินดี้วอเตอร์เดอะเติร์ดจาก free agent พวกเขาเสียมาลาคายแบนแฮมจากการเทรดค่ะแซนโดมามูเคเลสวิลลี่คริสพอลแล้วก็เบรกเวสลีย์จาก free agent นะคะ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่ซานแอนโทนิโอ spurs ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ที่มีเวมบี้นะคะที่ไปฝึกวิทยายุทธมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วอะ
ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีอนาคตแบบสุดๆ เลยนะครับ เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ backcourt คู่การ์ดก็คือดีแอรอน fox กับสเตฟานแคสเซิล frontcourt คู่ forward ก็เดวินแวสเซลนะครับกับแฮร์ริสันบาร์นพี่ใหญ่ของทีมในเวลานี้ เซนเตอร์กันแน่นอนครับเอเลียนวิกเตอร์แวมเบนยามาทัพสำรองก็คือจอร์แดนแมคลาฟลินนะครับ rookie draft อันดับสองดีแลนฮาร์เปอร์เครอนจอห์นสันเจเรมี่โซแฮนลุคคอร์เนตจูเรนแชมเพนีและก็เคลลี่โอลินิกในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเราแฟนบาสเนี่ยเป็นสักขีพยานเห็นการพัฒนาเหลือเกินของ
ค่ะ
โอ เค ซี Thunder Houston Rockets รวมไปถึง Detroit Pistons ล้วนแล้วแต่จะมีการชนะแบบก้าวกระโดด และทำไม San Antonio Spurs ในฤดูกาลที่จะถึงจะทำบ้างไม่ได้
อืม
เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องชนะมากกว่าเดิมเป็น สิบ เกมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เวมบี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็นฤดูกาลที่ สาม ของตัวเขาแล้วนะครับ อย่างที่แอดมินตูนพูดช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยโอ้โหไปฝึกวิชาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาเส้าหลินก็บินไปเลย บินไปที่เมืองจีนแล้วขึ้นเขาไปฝึกโกนหัวฝึกกับเส้าหลิน
ค่ะ
กลับมาที่อเมริกาก็มาเจอกับเควินการ์เน็ตนะครับกระตุ้นโอ้โหคึกคักเต็มไปหมดเลย และยังมีการฝึกวิชาคอร์สส่วนตัวกับ hakeem โอลาจิวอนด้วย เชื่อว่าอีกไม่นานครับตายทั้งลีกอย่างแน่นอนถ้าเกิดเอเลียนเวมบี้เป็นอย่างนี้นะครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขามีผู้เล่นที่คอยเสริมนะครับให้กับทางเวมบี้เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่โอลินิกหรือว่าจะเป็นลุคคอนเนต backcourt ก็เพียบ เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้มีดีแอรอน fox
อืม
ที่ทางทีมเนี่ยวางไว้ให้เล่นคู่กับเวมบี้ต่อไปยาวๆ และยังมีสเตฟอนแคสเซิลที่เพิ่งคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี ล่าสุดได้ draft อันดับ สอง เข้ามาอย่างดีแลนฮาร์เปอร์ดีแลนฮาร์เปอร์ตอนนี้เนี่ยอาจจะบาดเจ็บอยู่ ช่วงเปิดฤดูกาลยังไม่แน่ใจว่าจะพร้อมลงหรือเปล่า แต่ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ทั้ง สาม คน เราต้องมาติดตามชมกันนะครับใน สาม คนนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าในอนาคตอาจจะมี หนึ่ง ใน สาม คนนี้แหละที่อาจจะต้องหลุดจากทีมไปอาจจะอยู่ในแพ็กเกจการเทรดเพื่อให้ทางทีมเสริมผู้เล่นเข้ามาได้ดีมากไปกว่านี้อีก ถึงบอกว่า spurs ในเวลานี้นะครับมีแต่เดินหน้าติดเครื่องเดินหน้าอย่างเดียวเลยตอนนี้จะติดอยู่นิดเดียวนั่นคือในส่วนของผู้เล่น ทรี แอนด์ ดี ที่ณเวลานี้ตัวหลักคือแฮร์ริสันบาร์นนะครับซึ่งถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของทีมอายุมากที่สุดของทีมแล้ว ที่เหลือจะเป็นอย่างเจเรมี่โซแฮนหรือว่าจะเป็นอย่างเคลดอนจอห์นสันก็ยังคงรองรองลงมานะครับที่เหลือในภาพรวมทั้งหมดของ spurs ในเวลานี้เนี่ยมาถูกทิศถูกทางมีแต่จะเดินหน้ามีแต่จะทะยานขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันครับ
ตูนก็เชื่อนะคะว่าอนาคตของ San Antonio Spurs เนี่ยมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
จริง
เพราะว่าผู้เล่นตัวหลักนะคะ มากด้วยพรสวรรค์ความสามารถค่ะรวมถึงอายุน้อยเนี่ยเต็มทีมเลยค่ะ
อืม
ยังไม่พอนะคะ พื้นที่เงินในเหลืออื้อพร้อมสุดๆเลยจริงๆ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ก็คิดแบบแอดมินเอเลยนะคะว่า San Antonio Spurs เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาอีกเป็น สิบ เกมเลยฤดูกาลที่ผ่านมาชนะอยู่ สามสิบสี่ เกม ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็น่าจะกระโดดไปประมาณ สี่สิบสี่ เกมได้เลยไหมคะแอดมินเอน่าจะลุ้นเนี่ย
ได้มีโอกาส
play in นะคะอันดับ เจ็ด อันดับ แปด แล้วก็ลุ้นเข้าสู่ play off ค่ะลุ้นสนุกแน่ๆแฟนๆ San Antonio Spurs ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ทีนี้เราไปปิดท้ายกับทีมที่ร้อนแรงมากๆในช่วงปิดฤดูกาลนะคะ นั่นก็คือ Houston Rockets ค่ะ พวกเขาคือแชมป์ division ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะคะ และเป็นทีมที่แอดมินเอเนี่ยบอกว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ต้องเชียร์แบบสุดใจเลย ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะ พวกเขาต่อสัญญากับสตีเวน แอดัมส์ เจฟ กรีน จาบารี สมิธ จูเนียร์ เจชอน เทค และก็เฟร็ด แวนรีดค่ะ พวกเขาได้ตัวคลินต์ คาเพลา โดเรน ฟินนีสมิธ จอช โอโกกี จากการเป็น free agent ค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือเทรดได้ตัวเควิน durant ขวัญใจของเอมินเอมาด้วย พวกเขาเสียดิลอน บรูคค่ะ เจเลน กรีน จากการเทรดไปฟินิกซ์ซันส์ แคมวิทมอร์ไปวอชิงตันวิสเซอร์ค่ะ และก็ waive สัญญาจอกแลนเดล เป็นยังไงบ้างคะเอมินเอ ฮิวสตันร็อกเก็ตในฤดูกาลที่จะถึงนี้ นี่แค่อ่านแบบว่าสิ่งที่ทำในช่วงปิดฤดูกาลแล้วยังรู้สึกน่ากลัวมากๆแล้วจริงๆอ่ะ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ Houston Rockets ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นแชมป์อย่างแท้จริง เรามาดูผู้เล่น
อืม
ห้า ตัวแรกของพวกเขากันซะก่อนนะครับ backcourt คู่การ์ดคือเฟร็ดแวนฟลีตกับเอเมนทอมสัน frontcourt คู่ forward ก็แน่นอนครับเควิน durant กับจาบรีสมิธจูเนียร์เซนเตอร์ก็คืออัลเพเรนแดดดี้เชนกุน ทัพสำรองคือริชเชพเพิร์ด จอชโอโกกี ทาริอีสัน โดรินฟินนี่สมิธ สตีเวนแอดัม แอรอนฮอลิเดย์ เจชอนเทส เจฟกรีน และก็คลินต์คาเพล่าเยอะจริงๆ ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับ Houston Rockets ถือว่าเป็นทีมที่เสริมทีมเสริมทัพได้อย่างดีและก็น่ากลัวแบบสุดๆเลย
อืม
การที่พวกเขาได้เควิน durant เข้ามาร่วมทีมนะครับ โดยที่เสียผู้เล่นอย่างเจเรนกรีนอย่างดีลอนบรูคไปรวมถึงสิทธิ์ draft รอบแรก ซึ่งสิทธิ์ draft รอบแรกที่ว่านั้นเนี่ยต่อให้ทีมเก็บเอาไว้หรือว่า draft คนเข้ามา ก็ยังไม่รู้เลยว่านักกีฬาคนดังกล่าวจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่า เพราะว่าย้อนกลับไปลองดูริชเชพเพิร์ดสิครับ
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เล่นเลย นี่คือสิ่งที่ทาง Houston Rockets เขาตัดสินใจดีลอนบรูคกับเจเรนกรีนลึกๆแล้วนะครับไม่ได้เป็นผู้เล่นที่อยู่ในแผนอนาคตของ Houston Rockets ขนาดนั้นด้วยซ้ำไป เพื่อนๆอาจจะมองนะครับว่าเควิน durant ในเวลานี้เนี่ยอายุก็จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
และตอนนี้เนี่ยสิ้นช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยจะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่เชื่อเถอะครับการที่ Houston Rockets ที่รายล้อมเควิน durant เต็มไปด้วยอุปกรณ์ขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับวงในเกมรับวงนอกการ
ค่ะ
rebound คือทุกอย่างมันเพียบพร้อมไปหมดมันไม่ได้ต้องการให้เอา kd เข้ามาแล้วมาแบกทีมขนาดนั้น แต่การได้ kd เข้ามาเนี่ยต้องการมาเสริมในจังหวะที่เกมบีบๆเกมยากๆ จังหวะที่ทีมต้องการแต้มเหลือเกินในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราเห็นว่าเจเรนกรีนยิงพลาดแล้วพลาดอีกเกมที่เจอกับ Golden State Warriors ในซีรีส์ที่เจอกับ
อืม
Golden State Warriors สิ่งเหล่านั้นลองจิ จินตนาการเปลี่ยนจากเจเลนกรีนแล้วเป็น
ว่าเป็น kd
kd ดู
โอ๊ยปวดหัวเลย
มันจะขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ทาง Houston Rockets เขาจินตนาการดู และเพื่อนๆดูการเติบโตการพัฒนาในการเล่นของอัลเปเรนเชนกุนสิครับ ในศึกยูโรบาสเกตเนี่ยนิโคลาโยคิชยังเสร็จอัลเปเรนเชนกุนน่ะจนนิโคลาโยคิชบอกตอนนี้เนี่ยจะไปเรียกเขาว่า
ค่ะ อืม
baby โยคิชไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เขาเลยระดับนั้นไปแล้ว พวกเราก็เลยเรียกเขาว่าเป็น daddy เชนกุนไปเลย ดังนั้นส่วนตัวในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับมองว่าน่าจะมีเพียงแค่ โอ เค ซี Thunder เพียงแค่ทีมเดียว ที่น่าจะมีผลงานมีสถิติดีกว่า Houston Rockets สมมติว่า Rockets อยู่อันดับสอง Denver อยู่อันดับ สาม ทั้ง สอง ทีมจะต้องมาเจอกันใน Playoff รอบ สอง ถ้าเกิดผ่านเข้าไปได้นะครับ ไปเจอกับ โอ เค ซี Thunder ในนัดชิงสาย และผ่านเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ไปได้จริงๆ Houston Rockets มีโอกาสคว้าแชมป์ได้เลยครับ
โอ้ยพูดแล้วกลัวขนลุกเลยค่ะมิเน่
จริงนะ
จะบอกว่าครบจบจริงๆค่ะ Houston Rockets วงในวงนอกทัพหลักทัพสำรองเกมรุกเกมรับค่ะโหอะไรจะครบขนาดนี้คะเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะพวกเราพวกเขาชนะอยู่ ห้าสิบสอง เกมค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะตุนว่าน่าจะมีประมาณ ห้าสิบห้า เกม แต่ว่าไม่น่าจะเกิน
ได้
หกสิบ เกมค่ะ
ไม่น่าถึง
ลุ้นอันดับ สอง ค่ะ แย่งกันกับเดนเวอร์นักเก็ตมันเลยค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ทีมใน Southwest Division ทนไม่ไหวแล้วค่ะมิเน่อยากจะให้ฤดูกาลเปิดสักทีแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆค่ะ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ